สวัสดีค่ะ พวกเราจาก Decathlon Nawamin นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเต้นแบบง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถไปเต้นตามกันได้ที่บ้านนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยทุกคนต้องเข้าใจว่าในการเต้นอ่ะเราจะต้องนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มท่าแรกกันเลยนะคะ เราก้าวไปทางซ้าย เรายกมือขึ้นมา แล้วก็เก็บ หนึ่ง ก้าวไปทางขวา เก็บ สอง แอน สาม ตบ สี่ ดึง ห้า หก โลอก เจ็ด แล้วก็ลง แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สอง แอน สาม สี่ ห้า หก หมุน เจ็ด ลง แปด เราค้างอยู่ที่ แปด แรกนะคะ แล้วก็กระโดดดึงขึ้นมา แล้วค่อยๆลง หนึ่ง สอง สาม เราก้าวไปทางซ้าย แล้วก็เอาแขนขึ้นอย่างนี้ แอน เอาแขนลง สี่ สี่ ตรงสี่อ่ะ เราจะย้ายมือมาด้านนี้ แล้วก็ก้าวขวาตามมาค่ะ สี่ เราก็ไป ห้า อันนี้เราจะเหมือนแบบหมุนไปอย่างนี้ ห้า แล้วก็ หก ชิด หก นะคะ เจ็ด แล้วก็ แปด เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันอีกทีค่ะ ครั้งที่แปดไว้นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด ขึ้น หนึ่ง สอง สาม แอน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอแปดนี้แล้วเราจะหมุนไปข้างหลังค่ะ ค่อยๆวางมือลง หมุนตัวแล้วสะบัดหัวมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ลากขา ห้า ขึ้น หก ลง เจ็ด แล้วก็ตรง แปด ค่ะ พร้อมกันอีกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้น หก เจ็ด แปด แล้วก็ท่าต่อไปจะเป็น แปด สุดท้ายของเราแล้วนะคะ เก้า หนึ่ง ลง สอง เก้า สาม ลง สี่ กระโดด ห้า กระโดด หก เจ็ด แอน แปด เดี๋ยวเรามาทวนท่าทั้งหมดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง แอน สาม สี่ ห้า หก หมุน เจ็ด ลง แปด หนึ่ง สอง สาม แอน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด and แปด